โอเคคุณอยู่ไหนอะ
นะ
อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังนี่แหละ
แป๊บหนึ่งดีแป๊บหนึ่งกูสะดุ้งหมดเลย กี่ตัววะเนี่ย
ยิงแล้ว
หมดไหมหมดยัง
น่าจะหมดแล้วนะ ตอนนี้ผมโอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กี่ตัว
สองตัว
สองตัวสองตัวไม่ต้องยิงก็ได้มั้ง
เอางั้นนะ สามนะสามนะ มีตัวนู้นมาอีก LPD LPD
ยิงไม่ยั้งเลยอะ LAPD คุณอะ
เอ้ยข้างหลังข้างหลังมีตัวนึง นี่ ปาด ปาด
ผมไม่เขาไอ้เชี่ยเดี๋ยวอะไรคือ กระบองตำรวจแตกง่ายมาก
พังแล้วเหรอ
พักแล้ว
เดี๋ยวข้างในร้านมีอีกตัวนึงนะซอมบี้อ่ะ
ผมมีขวาน
เอ้าไม่สนใจกูเลย นี่ไง
เนื้อผมมันหอมกว่ามั้ง
เสื้อเกราะกันกระสุนตำรวจ
คุณดู
วิแหวนทองฝั่งเพชร รู้ได้ยังไงว่าชอบ แหวนทองอีก
ไอ้เชย
ไอ้หมอกคุ้มกันหน่อยต้องเปลี่ยนผ้าพันแผล
ผมไม่มีผมอาวุธตีใกล้ผมมันเหลือแค่ขวานละตอนนี้
คิดในใจว่าขวานยังดีกว่าไอ้กระบองตำรวจนี่
เฮ้ยกระบองตำรวจดีกว่านะสำหรับผมอะ
ที่พังมาแล้วนะ
ก็มันพังอะ
เลย
<laughs> ก็มันพังอะ
เธอว่าหิวอ่ะต้องกินอะไรหน่อยแถวนี้มีอะไรกินไหม
ฮะ ไม่รู้อะยังไม่เห็นอะไรกินเบอร์เกอร์ที่โต๊ะกินได้ปะ
มันดีหรือเปล่า
เฮ้ยกินได้คุณกินได้อยู่กินได้อยู่ ผมกินเลยแล้วกันไม่รู้ละ
ดี
งำงำงำก็ให้
ชอบจริงๆเลย ไม่แน่ใจ กินได้จริงเหรอวะ
ผมกินไปแล้วเนี่ยอร่อยเลย
มันบอกความเบื่อบวก10ด้วยดิ
ว่าความเบื่อคือมันเหมือนมันอยู่นานแล้วอะคุณ เอ้ยตุ๊กตาเชี่ยตุ๊กตา เฮ้ยแม่งน่ารักจัดเลยคุณดูดิคุณเห็นตุ๊กตาปะ
ไหนวะ
นี่ผมเดี๋ยวผมเก็บให้คุณดูว่ะเดี๋ยวผมเชื่อมันตุ๊กตาคุณดูดิ ไหนวะ อยู่ไหนอะอยู่ในร้านปะนี่
เนี่ยอ่ะ
เห็นอะไรละ นี่คุณดูตุ๊กตานี่ที่พื้นน่ารักน่ารักปะ ชื่อคนน่ารักอะน่ารักจัดผมบอกเลย
โหมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ผมหยิบมาเพียบเลยมีประมาณ3ตัวผมก็หยิบมาหมดเลย <laughs> เฮ้ยคุณถังดับเพลิงว่ะผมเจอถังดับเพลิงด้วย อย่าเล่นกับไฟอะคุณ
เราเล่นกับไฟเราก็จะตายอะ
เฮ้ยภารกิจระดับ10เชี่ยนักเก็ตไก่เต็มเลย เชี่ยเบอร์เกอร์โอ้โหเป็นไฟเชี่ยผมเห็นแล้วหิวอะ
มีมีดทำครัวด้วย
ผมเห็นแล้วไม่ทำครัวแต่ว่า คุณ ผมจะบอกว่าร้านเชี่ยไม่มีกระทะเนี่ยมันทอดได้ไหมเนี่ยทอดไม่ได้ด้วย <laughs> คุณเราต้องไปหาที่นอนแล้วแถวนี้ไม่มีที่นอนวะนี่มันร้านเบอร์เกอร์เดี่ยวๆเลยคุณไม่มีที่ให้ไปพักแถวนี้เลยอะเราต้องไปหาที่พักแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีห้องน้ำป่ะ
ใช่คุณตุ๊กตาน่ารักปะผมว่ามันน่ารักมากเลยอะ
เดี๋ยวมีห้องน้ำป่ะตรงเนี้ย
<laughs> ชื่อตุ๊กตาน่ารักจัดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำเหรอมีมั้งนี่น่าจะแถวนี้ นี่ใช่วะไม่ใช่นี่มันห้องเก็บของ ดื่มเลยเนี่ยไม่สนใจหรอก ผมดื่มน้ำเรียบร้อยตอนนี้คือตัวผมแบบพร้อมเพรียงคือเหลือแค่อาการปวดที่มันยังไม่หายไปสักทีไม่เข้าใจ
เออเหมือนกันอะศีรษะคือปวดอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็ ปวดอะความเร็วและความแม่นยำลดลงเล็กน้อยเนี่ย
ตราบใดที่เจ็บที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แขนของผมอะ
ไปโรงเรียนดีกว่าปะ
โอเค
อุ้ยกระเป๋านางแบบแล้วด้วยดูดิ
กระเป๋าหนังสือ <laughs> นั่งแบบยังไงวะ
ต้องหากับแถวนี้มันมีอยู่มั้งเฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้
ไม่ผม ไหน
คุกกันให้หน่อยคุกกันให้หน่อยข้างหน้าเองนั่นแหละ
ไหนวะอีเชี่ยโอเค
หาละโอ้ยโดนกัดอีก
เอาทำไมโดนกัดอะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะคว้าตอนนั้นนี่พอดี โอ้ยชิบหาย
เฮ้ยคุณซอมบี้ กี่ตัว เชี่ยมันมืดอะผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
นี่เอาตาแมวมาพอเห็นอยู่
โอเค
คือแตกละหัวแตกเชี่ยต้อง พันผ้า โดนกัดที่อกอีกแล้วไอ้เชี่ยเริ่มจากหัว ลามไปเรื่อยๆแล้วกู
หัวลงอกว่ะ
ไปไปไปขับรถขับรถขับรถไปไปไป
ให้ผมเป็นคนขับใช่ไหม
ใช่
เชื่อปะเชื่อปะ
รู้ทาง
เชื่อปะเชื่อผมปะเชื่อผมปะ
เชื่อเชื่อเชื่อไม่ตายแน่นอน
<laughs>
ขอห้าแผลขอพันแผลมา เชี่ยเมื่อไหร่มันจะหายไปแผลกูเนี่ย
เชื่อผมไม่มีแรงที่จะกระทืบมันให้ตายแล้วคุณ
เราแวะสักหลังก่อนไป เปิดดูแมปก่อนดิ
ผมเจอแล้ว V V V โอเคผมขอทุบ
เฮ้ย
เชื่อผมกดผิด แป๊บนึง
เอ็งทุบกระจกหน้ารถทำไมอะลมมันก็เข้าอ่ะดิ
เพื่อ คุณอาจจะไม่เข้าใจอ่ะคุณไม่เป็นทางเข้าใจผมหรอกเพราะผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> เชี่ยแล้วแบบไม่มีกุญแจรถด้วยนะคือผมเข้ามาข้างในนี่คือกะว่าอาจจะเจอกุญแจรถอะแต่แบบไม่เจอคุณ แล้วผมมือลั่นด้วยเมื่อกี้คือแบบกดทุบกระจกโดยที่ไม่ได้ถืออาวุธของเอาไว้อะ
ใครมันจะ
มันจะทำให้แบบมือแหกอะคุณ
เป็นไงแล้วใครเขา อันนี้อะทุบใครเขาทุบกระจกด้วยมือเปล่าอะ
ก็ผมลืมว่าต้องใส่ของคือผมกดทุบกระจกแล้วผมก็แบบทุบกระจกไปเลยด้วย แป๊บนึง
ใครเขาจะเก็บกุญแจรถไว้ในรถด้วยหมอก
มัน มีโอกาสอยู่อะมันมีโอกาสอยู่ เช็คหลังรถหน่อยแล้วกันนะไม่เจออะไรดีๆเลย นี่เราไม่ได้นอนมาวันหนึ่งแล้วอะ ใกล้จะเป็นลมแล้วอะคุณ <laughs> ตัวผมมันใกล้จะเป็นลมอะมันบอกแบบนั้นอะ
เดี๋ยวเหมือนกันเลยก็จะเป็นลมแล้วเหมือนกัน
ไป ไหนดีวะไปไหนดีอะไปบ้านหลังไหนดีอะ
มันหยิบของจากหลังรถได้ปะ
ได้แต่ว่าท้ายรถไม่ได้นะ
อ๋อไม่มีอะไรกินอะดิกินผลไม้กระป๋องกันแล้วเราย้อนกลับไหม
ย้อนกลับเหรอ
เออ ตรงสามแยกที่ผ่านมาถ้าเราเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งอะ มันจะไปทางโรงเรียนได้อะ
สามแยกที่ผ่านมา ตรงเนี้ยเหรอ
เออแล้วมัน ตรงไปกัน ข้างหน้าแยกข้างหน้ามันจะมีสามแยกอะเลี้ยว ซ้ายเลย นานาเมื่อกี้เออนั่นน่ะ ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลี้ยวขวานะ เออเอาตรงไหนที่มีบ้าน
หลังนี้กัน
อ่ะยึด
แป๊บนึงนะขอดับไฟรถ ดับเครื่องรถด้วย
เดี๋ยวพอขี่มาเต็มเลยเว้ย
ไหนเยอะปะเยอะปะ
มัน อยู่อีกฝั่งหนึ่งของรั้ว อย่ายิงเลยอย่ายิงสองตัวเอง ทุบมันดีกว่าปะ
มีขวานผมมีขวาน เชื่อผมไม่มีแรง เชื่อผมทุบไม่ตายโอเค
เหมือนกัน
ไป เชี่ยรองเท้าขาดด้วยนะ คุณเช็ครองเท้าบ่อยๆนะถ้ารองเท้าขาดมันจะมีโอกาสที่เวลาเดินไปเท้าจะเชี่ยซอมบี้ ไอ้เชี่ยแล้ว บ้านนี้อยู่ไม่ได้ละ
ข้างหลังมีซอมบี้เต็มเลย
ซอมบี้คือผมฆ่าซอมบี้ไปแล้วอะในบ้านอะมันเลือดมันเปื้อนอะ
เหรอ มาแล้วเราไปบ้านตรงข้ามไหม
เดี๋ยวผมหาของกินแป๊บ
ตรงนี้เป็นห้องเก็บของอะหมอก
ห้องเก็บของเหรอ
เออข้างนอกบ้านอ่ะ
เชื่อผมเหนื่อยจนแบบว่าคลิกขวาที่พื้นแล้วแบบแม่งนอนที่พื้นได้แล้ว ไม่ได้นะปรสิตกินเลยนะนอนนอนแล้วลุกแบบวิเดียวก็ปรสิตกินนะ
โอเค
ระวังนะระวังนะมันสลบได้จริงนะเกมเช่นเนี้ย
ยังของเรายังของเรามาแค่หมดแรงเฉย
ของผมคือมันเขียนว่าแบบใกล้ใกล้จะสลบแล้วอะ
ๆไปบ้านไหนนะหมอก
บ้านใกล้ๆนี่เลยแบบว่าบ้านใกล้ๆเลยอะ
ตรงข้างล่างอะ ซ้ายขวา
มึงไอ้ชี่นี่ กูก็สะดุ้งทุกครั้งที่เจอ โอ้ย
รองเท้าพังเหรอ
โอ้ย
รองเท้ายังไม่พัง บนนั้นมีที่นอนมีอะไรอย่างงี้ด้วย ล้างเนื้อล้างตัวกันแล้ว
ผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละผมไม่ไหวละขอฝันดีนะคุณ
ได้ได้ได้
<laughs> กูนอนก่อนละ
นอนทางที่เปียกอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวนะคุณกำลังทำอะไรล้างช็อกโกแลตอยู่เหรอเอ้ยล้างตัว
ล้างผ้าอยู่เสื้อผ้าทั้งหมด
คุณถอดชุดป่ะเมื่อกี้
มะไม่ได้ถอดนะ ทำไมอ่ะ
ผมเห็นคุณถอดชุดอีกแล้วอะคุณอย่าลืมถอดใส่ใหม่ด้วยนะ
อ๋อ น่าจะบั๊กอ่ะ
บั๊กอะไรวะ
มันล้างทุกชิ้น มันล้างทุกชิ้น
ผมแก้ไปแล้วเนี่ยนะ
มันล้างทุกชิ้นแล้วมันก็แบบเหมือนใส่ใหม่ทันทีอะ <laughs> กลายเป็นพี่โตแล้ว <laughs> ติดซาเลยเดิน
เชื่อผมยังเห็นคุณนั่นอยู่เลยวะ
ถอดอยู่กำลังใส่
เชื่อผมเห็นผมแบบผมเห็นแบบ
เออ
error แม่งเด้งรัวๆเลยอะ
เอ้ย บั๊กที่มอดเราแล้วที่ใส่ครบแล้วทั้งตัวแล้ว
เชื่อไอ้เชี่ยพี่โตไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เชี่ย bug อะไรอ่ะมัน bug ตรงไหนเนี่ยผมอยากรู้อย่างเลยเชี่ย นอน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 
บั๊กตรง ในแผลที่อกหายแล้ว
<laughs> ช่วยด้วยครับผมเจอคนโรคจิตช่วยด้วยครับ เชี่ยมัน bug อะไรวะไอ้เชี่ยมัน bug อันไหนเนี่ย
นี่ ไม่รู้ดิ
เอ เอ อะไรอะ
นี่เราติดเชื้อหรือยังวะ
อะไรอะเชี่ยกางเกงในลายเสือใครมาทิ้งกางเกงในลายเสือไว้แถวนี้วะเนี่ย แล้วทำไมกูต้องมา ทำไมกูถึงใช้โหมดค้นหาแล้วมาเจอกางเกงในลายเสือกูไม่เข้าใจเลยทำลายแม่ง
ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวน่าจะไปนอนแล้วล่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย เชี่ย4 ทุ่มแล้วเหรอวายังอ่ะ
สี่ทุ่มละ
เชี่ยยังไม่ได้เข้าไอ้นั่นเลยแค่แบบวุ่นวายก็แบบ <laughs> ไอ้นี่แล้วอ่ะ
ใครพาไปตายเสียเวลาเนี่ยดูดิ
ใครทำไหนพูดใครทำวะ ใครแกล้งคุณนะใส่ไม่ดีเลย
ใส่เสื้อเกราะกันกระสุนแทนนี่เอออ้าวแม่งพังเหมือนกันอีกเสื้อเกราะ ตอนนี้เหลือรู้สึกปวดกับเริ่มหนัก
ทำไมคุณโดนมดกัดมา
ก็โดนกัดที่หัว
<laughs> ทำไมถึงไปโดนกัดทำไมถึงโดนกัด
เออ แว่นแตกเลย
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงโดนกัดที่หัววะ ทำไมต้องเป็นหัว
เริ่มจากหัวก่อนแล้วก็เริ่มลามไปเรื่อยๆแว่นแตกเลยคิดว่าไง
<laughs> โดนกัดให้แว่นแตกเลยโคตรแจ๋วเลย
เออตอนแรกใส่แว่นอยู่แล้วโดนกัดปุ๊บแว่นกระจายอะโพะเลย
<laughs> เชี่ย
โอเค
ผมกินอยู่นะผมกินอยู่ผมไม่สนใจแล้วผมกินเลยงำงำงำ
เราต้องหา เสื้อใส่ใหม่แล้วล่ะคิดว่านะ
คุณต้องหาเสื้อใส่ใหม่แล้วล่ะใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เราเองก็ด้วยหมอกชุดเองก็เป็น
อะไร
ชุดเองก็เป็นรู
เฮ้ยไม่ชุดผมไม่เป็นรูผมเพิ่งจะใส่ใหม่เลยคือตอนตั้งแต่ใส่มาผมยังไม่ได้อะไรเลยเป็นรูเลยตอนเนี้ย
เสื้อกันกระสุนเสื้อกั๊กตำรวจเสื้อคลุมตำรวจเป็นรูหมดเลย
<laughs>
เสื้อเชิ้ตแขนสั้นก็เป็นรูทุกตัวเป็นรู
ทำยังไงให้มันเป็นรูหมดวะ
โดนแดกมาดิ
โดนแดกมากี่รอบอะโอ้ยเหี้ยคุณ โห
อะไร
<laughs> สวัสดีครับพี่โตเป็นยังไงบ้างอะ
เนี่ยเองเป็นที่เองไงของเราไม่เห็นเป็นนะต้องลองซ่อมไฟล์แล้วเราบอก เออเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง ต้องลองเองต้องลองไปซ่อมไฟล์บ้างละ เดี๋ยวถ่ายลงในดิสให้ดูเลยอะ เนี่ยดูในดิสเลยในดิสหลักอะมังกี้อะลิงจะเป็นไทยอะโชว์ให้ดูเลย
อะไรอะ อะไร
ไม่ได้ เอ๊ะทำไมมันเดินกระเพกวะ ไอ้หมอกเองทำอะไรเนี่ย โอ้ยไอ้เคียเป็นแผลที่เท้าด้วยไอ้หมอก
อะไรเหรอเป็นไรหรือเปล่า
เองคุก เออดีเป็นดีดูดีเดินกระเพกเนี่ย มีที่ไหน
<laughs> คุณเป็นไรอ่ะ <laughs> ต้นขาเป็นไรอ่ะ
โหมาทุบขาแล้วเลือดลดไปโอ้โห20 เปอร์
อุ้ยคุณผมไม่ได้ทุบด้วยคุณไปดูย้อนหลังได้ผมเปล่าทุบเลยจริง เชี่ย error เต็มเลยคุณทำอะไรอ่ะ
จะถอดเสื้อล้างไง
<laughs> โอ้โห พอคุณล้างเสื้อใส่หน้าผมแล้ว
ต่อไป
เชี่ย <laughs> เป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรต้นเป็นอะไรอ่ะ
เที่ยว
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะคุณ
รถเป็นยาพาหนะชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เอียเดินยำตอกเลยกู ตา ตายเมื่อวาน
เฮ้ยคุณ เป็นไรคุณเป็นไร
เฮ้ยรถ ดูดิ ขึ้นไม่ได้ หมอกจัดการดิ
ขึ้นไม่ได้ ได้เลย
ช่างยน
ได้เลย
ไอ้หมอกจะทุบกระจกรถทำไม
ก็มันขึ้นไม่ได้อะ
ไม่ มันแค่มันกีมันขึ้นไม่ได้เฉย
มันขึ้นไม่ได้นี่แหละมันถึงต้องเคาะกระจกรถไม่เข้าใจเหรอ น้ำมัน
เช็คไง
ก็เอาเมาส์ไปชี้มันจะบอกอยู่ว่ามีไม่มี
มันมีแค่น้ำหนัก
เฮ้ยกระจกมันเป็นอะไรอะทำไมกระจกมันแตกก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปดีกว่า
เอาน้ำมันพืชในบ้านเลย
ไม่ได้ดิ
น้ำมันอะโวคาโดในบ้านอะ
ไม่สวย
มี ไปปิดทีวีปึงไฟช่วยชาติประหยัดพลังงานเลย
<laughs>
<laughs> เออปิดหน้าต่างด้วย
ช่วยชาติประหยัดพลังงาน ผมมองเชี่ยไม่ค่อย
ที่มีการหาของป่าเล่มหนึ่งด้วย เล่มสอง
อ่านเดี๋ยวคุณหรือไม่ก็เก็บไปใส่รถอ่ะเดี๋ยวค่อยไปนั่งอ่านทีหลังอ่ะ
รถไหนอะ
รถเราดิ ผมยังไม่เจอกุญแจรถเลยคุณจะหากุญแจรถมาจากไหนอะบอกผมดิ
ในกล่องนะเผื่อมี
ไม้กองผมเจอแต่ไม้กองอะ
โอ้ไม้กอง เอาไปเคาะหัวซอมบี้อะ
<laughs> คุณไม่เห็นเหรอไม่ใช่อาวุธด้วยซ้ำมันคือ ขยะ
มันขึ้นว่าเป็นอาวุธนี่เมื่อกี้
ฮะผมเห็นมันเป็นขยะนะ อาวุธเหรอไม้กองนะ เออว่ะอาวุธระยะประชิดเหรอเฮ้ยมันใส่เข็มขัดไม่ได้อะคุณแล้วเป็นอาวุธยังไงวะ
ในคิดสภาพนะมันเอาอะไรมายึดกับเข็มขัดวะ ไม้กองแล้วเว้ย
โอ้ เฮ้ยคุณดู นี่เหรอวะเอ๊
ไร้สาระ
<laughs> ไม้กองเลยนะเว้ยคุณไอ้อาวุธสังหาร
ไร้สาระจะจัดเลย
เฮ้ยคุณ เหี้ยอาวุธสังหาร นี่แหละเยี่ยม
ในนี้มีอะไรบ้างอะตกลง โอ้ยผ้าพันแผล
เฮ้ยคุณไอเชี่ยซอมบี้เชี่ยเดบบ้า เฮ้ยคุณจงดูไว้นะนี่ไม้กองสังหารนะนี่
โอ้ยวะ
อ้าวเชี่ยคุณไม้เอ้า เชี่ยคุณไม้เอ้าเชี่ย
มอง
คุณไม้กองแม่งกลายเป็นเศษขยะเลยตี <laughs> ไอเชี่ยตีครั้งเดียวไม้กองแม่งหักเลย
นั่นแหละคือสิ่งที่ไม้กองควรจะเป็นหมอก
<laughs> โอ
เหี้ย้
ไม้กองสังหาร เฮ้ยเรียบร้อยไม่เห็นมีอะไรเลยคุณ มีต่างหูอะคุณ ไม่ใส่
ใส่ไม่ใส่
ไหลวะ
ใส่แค่แหวนเท่านั้น
เชี่ยฮะ แหวนเต็มมือ
เคียมันห่วงสะดือทองปะประดับเพชร
<laughs> ห่วงสะดือทองเหรอ เชี่ยคุณ
ใส่
แจ๋วเลยว่ะ
เหนื่อยมากเลยตอนนี้มันบอกเหนื่อยอ่ะเพราะแบกของหนักอ่ะ รู้สึกเจ็บรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วก็รู้สึกป่วย
เชี่ยคุณเป็นทุกอย่างแล้วปะตอนเนี้ย
เออบาดเจ็บเบาตอนเนี้ย
บาดเจ็บเบาอ่ะ
จะปิดประตูล้อกัน
แล้วนะผมขอแบบขอสูบบุหรี่แป๊บ
ในชีวิตจริงในเกม
ในเกมดิ แป๊บนึงนะระหว่างสูบบุหรี่ผมแม่งลงจากรถไม่ได้ด้วย คุณเปิดหัวนะคุณเปิดหัวนะคุณได้ยินเสียงปะปีนอ่ะ
เดี๋ยวซอมบี้มาตายกันอีกอะ
<laughs> เฮ้ยคุณซอมบี้มามันจะตายได้ไงใครฆ่าคุณ
อยู่ในบ้านนี่เดินผ่านได้ไหมเนี่ย
ผมมองคุณไม่เห็นอะผมมืดอะมืดจัดเลยอะเชี่ย
เฮ้ยยังมองเห็นอยู่เลยเอ็งวิ่งไปทำไมตรงนั้นน่ะ
หาสวิตช์ไฟ
เอาเปิดแล้วก็ปิดอีกอ่ะ
ผมกดเปิดคุณกดปิดไง
เออ
มืดอะมืดชิบหายเลยคุณเมื่อกี้คือภาพทางนี้คือแบบแม่งมืดจัด
เอ้ยไม่ต้องเปิดเปิงไฟ
ยี่คุณมันมืด เดี๋ยวกูกดทุบกระจกซะนี่
ไอ้มือขนาดนั้น กินอะไรดีอ่ะ
ฮะมีของกินเต็มเลยเนี่ยสปาเกตตี้กระป๋องเนี่ยเปิดเลย
เปิด
กินแม่ม ยัมมี่ยัมมี่
มันตอนนี้คือมันมีลูกกระดูกหักอ่ะเจ็บไอ้รู้สึกเจ็บแล้วก็รู้สึกปวด
ชีวิตคุณมันเคยหายจากสิ่งที่เรียกว่าอันนี้อยู่วะฮะ
มันไม่หายเลยอะดิ
เจ็บปวดจริงเจ็บปวดจริงๆผมไปหาห้องนอนแป๊บนะ
บ้านนี้มีห้องนอนด้วย
เอ้ยมี
เอ้ยมีเตียงสองเตียงเลยดีดีดี
เออมีสองเตียงแกอย่ามาใกล้ฉันเอ้ยเกะกะ <laughs> ไม่ปิดประตูฮะไม่ปิดประตูห้องนอนเดี๋ยวซอมบี้มันก็แบบจ้าเอ๋กอดหน่อย
ไม่ โอ้ยว่างั้นเลยไฟห้องครัวไม่ปิด
เฮ้ยคุณจะปิดทำไมไฟห้องครัว
ปิดดิมันเห็น
มืดมืดมืด
ไฟนี่ก็ปิดปิดได้หมดเลย
มืด
มืดอะยังมองเห็นเลยเนี่ยเห็นทุกอย่างสว่างขึ้น
ก็คุณเอาตาแมวมาคนที่ไม่ได้เอาตาแมวมามันต่างกันอยู่นะ
จะนอนเลยเหรอ
หนึ่งปิดประตูนอนเดี๋ยวคุณให้มันเช้าไว้ก่อนรอบหน้าเข้ามาจะได้สบายๆนะ
6 โมงเช้าเลย
ตื่น 7 โมงดีกว่า
7เลย
6 โมงเช้าบ้านเขามันยังไม่สว่างมั้ง
สาม สว่างแล้วตี 5สว่างแล้ว
จริงอะ งั้นก็ลุกเลยดิ
7อ่ะเนี่ย
ตื่นมา6 โมงมีรายการทีวีดูเก๋ไก่วะฮะ
เอ้ย เอ้ยติดเชื้อเลยไอ้หมอกไอ้ที่ผ่าน
<laughs> เดี๋ยวผมแค่วิ่งผ่านมันเกี่ยวเชี่ยผมว่า
เท้าซ้ายติดเชื้อหายาฆ่าเชื้อหน่อย
ฮะผมมีอยู่อะเอาเปล่า
เอามาดิเอามาดิ เชี่ยไม่ทันแล้วถอดผ้าพันแผลกันแล้วปัตเตอร์ออกเลย
มานี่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 ผมอยู่ตรงนี้แป๊บนึง ไอ้เชี่ยผมหาแป๊บ ปึ๊บนี่แผ่นแอลกอฮอล์ดิ
เปิดทีวีทำไมเนี่ย
ก็เปิดดิคุณเดี๋ยวนี่มันมีรายการคุณจะปิดทำไมล่ะ
แอลกอฮอล์แผ่นเนี่ยใช้ได้เหรอ
ใช้ได้ เนี่ย มันมีรายการที่ช่วยเพิ่มค่าอะไรสักอย่างคุณปิดทำไมวะ เนี่ยความเบื่อหน่ายลดเดี๋ยวนะเชี่ยอะไรนี่มันช่องอะไรอะ
มันต้องเช็ดจนกว่ามันจะหายอ่ะหรือว่าไง
ใช้รอบเดียวใช้รอบเดียว
เอาชิบหายใช้ไปสองรอบละ
ใช้รอบเดียวใช้
ปัตเตอร์ปิดแผลปิดต่อ
เชี่ยคุณ
ไอ้ปัตเตอร์ปิดแผลมันใช้ได้หลายรอบอ่ะ
รอบเดียว
เออแล้วทำไมเมื่อกี้กูถอดแล้วมันยังใช้ได้อยู่อ่ะ
<laughs> มันไม่ได้ใช้ได้มันจะหายไปเลยแล้วพาเตอร์ คุณน่าจะไปเก็บอันใหม่มา
เหรอแสดงว่ามัน
เอาไงพร้อมที่จะแบบว่า disappear ยัง
อ่า
<coughs> โอเคนะครับผมสำหรับ รอบนี้ก็คงจะมาได้แค่นี้นะตอนนี้4 ทุ่มกว่าแล้ว พร้อมที่จะไปนอนนะ
7 4 ทุ่มเลย
อะไร7 โมงเช้า
7:20
ทุย <laughs> ไอ้เหี้ยคุณยังเป็นพี่โตอยู่เลยคุณเมธ
เป็นที่คุณแล้วคุณต้องจัดการตัวคุณเองก็ถือไม้อะไร
<laughs> คุณ
ข้อหัวที่ตังเมโป้งรวยอ่ะ
มันข้อหัวคุณเห็นขวานนะ
เฮ้ย
<laughs> คุณว่าขวานกับไม้อะไรมันแรงกว่ากันวะ
ไม้ดิ
<laughs> เฮ้ย
ตอนนี้อาการบาดเจ็บหายแล้วเหลือแค่รู้สึกหนัก
เฮ้ยคุณ
จบไปแล้วนะครับกับเกม Bum Simulator นะครับผม
บัม <laughs> อะไรคือ Bum Simulator วะ
โอกาสหน้า เจอกันใหม่ครับครั้งหน้าครับ
ไอ้เหี้ย
เหมือนบัมแม่ถอดเสื้อถอดผ้าเลย
ผมว่าได้อยู่